เอาละทีนี้กลับมาที่สมุทรปราการนะครับทำไมสมุทรปราการถึงยอมปล่อยผู้เล่นที่เป็นกำลังหลักเอาจริงๆเนี่ยฤดูกาลที่ผ่านมานะครับสมุทรปราการเดินอยู่ด้วยผู้เล่นหลักๆ สี่ห้า คนที่เป็นคนไทยนะครับนั่นก็คือจักรพันธ์ไพสุวรรณนะครับยืนเจ้านุกเนี่ยยืนปักหลักในแดนหลังพีระดลฉ่ำรัศมีเป็นจอมทัพในแดนกลางเจริญศักดิ์วงกรนะครับก็อยู่ประมาณนี้ธีรพลเยาะเย้ยนะครับที่จะเป็นแกนหลักเพราะฉะนั้นเนี่ยการหายไปของ สองรายเนี่ยทั้งจักรพันธ์ไพสุวรรณและพีระดลฉ่ำรัศมีมันเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะผมก็สอบถามแล้วก็เช็คกันไปก็ต้องยอมรับความเป็นจริงว่านี่คือเป็นการบริหาร ฟุตบอลแบบ ธุรกิจในยุคปัจจุบันอย่างแท้จริงครับถ้าใครที่ได้ติดตามข่าวของสมุทรปราการนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าสมุทรปราการเปิดตัวเสื้อนะครับชุดแข่งขันของสมุทรปราการแต่เป็นการเปิดตัวชุดแข่งขันที่แหวกแนวที่สุดเท่าที่เคยมีมานั่นก็คือว่าถือโอกาสในการเปิดตัวชุดแข่งขันพร้อมกับพาดหัวตัวใหญ่ว่าเรายังรอ partner หรือว่าสปอนเซอร์ที่จะเข้ามาคาดหน้าอกอยู่ มันบ่งบอกอะไรครับมันบ่งบอกว่า นี่คือปัญหาของทีมฟุตบอลในไทยในยุคปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปัญหาเรื่องโควิดก็ดีนะครับปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจณปัจจุบันนะครับที่ยังไม่รู้ว่าจะได้ค่าลิขสิทธิ์เท่าไหร่นะครับและแน่ๆเนี่ยคือเปิดมาเนี่ยจะต้องเล่นแบบไม่มีคนดูรายได้มันไม่เกิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการปล่อยผู้เล่นนะครับ สมุทรปราการมองที่ความอยู่รอดของทีมเป็นอันดับแรกนะครับ ทีนี้ผู้เล่นทั้งสองก็ได้รับ offer หรือว่าข้อเสนอนะครับมาจากทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ บี จี ซึ่งอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยนะครับผู้เล่นมีความยินยอมและก็ผู้เล่นมีความยินดีที่จะไปนะครับเอาละเมื่อจักรพันธ์ไพสุวรรณแล้วก็เมื่อพีรดลฉ่ำรัศมียินดีที่จะไป ยังสองสโมสรใหม่นะครับและก็ แน่นอนว่าเขาก็คงจะมีค่าเหนื่อยมีค่าตรงค่าตัวอะไรที่มันมันสมเหตุสมผลเนี่ยนะครับแล้วทำให้ความท้าทายใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะเมื่อย้อนกลับมาที่สโมสรนะครับทางสโมสรก็ได้มีการพูดคุยกันมีการประชุมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่รับผิดชอบแล้วก็ต้องเป็นคนตัดสินใจคนสำคัญนะครับก็คืออิชิอิกุนซือชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะครับทางผู้บริหารก็สอบถามกับอิชิอิครับแล้วก็มีการประเมินสถานการณ์ร่วมกันว่าด้วยสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยภาระแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าผู้เล่นทั้งสองคนจะถูกขายออกไปจากทีมนะครับ อิชิอิจะว่าอย่างไรซึ่งถ้าอิชิอิบอกว่าไม่ได้การทำทีมของเขาต้องมีนักเตะกลุ่มนี้ เป็นกำลังสำคัญก็คงจะไม่มีดีลเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับแต่ทีนี้คำตอบที่ได้รับจากอิชินั่นก็คือว่าอิชิบอกว่าไม่มีปัญหาครับ เขาบอกว่าเขามาจากญี่ปุ่นนะครับในช่วงเวลานี้นะครับปีสองปีที่ผ่านมาเขาต้องการจะสร้างผู้เล่นและวิธีการเล่นใหม่ๆให้กับทีมฟุตบอลอย่างสมุทรปราการอยู่แล้วนะครับ อิชิบอกว่าไม่ใช่ว่าเขาไม่ต้องการผู้เล่นเหล่านี้นะครับผู้เล่นเหล่านี้ล้วนแล้วแต่มีศักยภาพนะครับแต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นก็คือเขาต้องการสร้างวิธีการเล่นอย่างที่ทุกคนได้เห็นในปีที่ผ่านมาหรือปีก่อนหน้านี้นะครับที่สมุทรปราการฉีกแนวการเล่นเป็นเอ่อ Japan style อย่างชัดเจนนั่นก็คือเล่นฟุตบอล pressing เล่นฟุตบอลเร็วเล่นฟุตบอลกับพื้นนะครับ แต่คราวนี้เนี่ย เมื่อจะไม่มีผู้เล่นสำคัญแบบนี้อิชิบอกว่าไม่เป็นไรเขาจะดันผู้เล่นดาวรุ่งนะครับขึ้นมาแล้วใส่ระบบเข้าไปอย่างเต็มตัวนะครับจากนี้เป็นต้นไปนะครับผู้เล่นของ สมุทรปราการนะครับจะถอดโมเดล คือผู้บริหารของสมุทรปราการใช้คำว่า ญี่ปุ่นจ๋าเอาอย่างนี้ดีกว่าญี่ปุ่นจ๋าก็คือว่าเป็น Japanese style แบบสุดๆเลยแหละนะครับมากกว่าปีที่แล้วอีกนะครับนั่นก็คือสิ่งที่อิชิคาดหวังและเขาเองก็ค่อนข้างเข้าใจกับธุรกิจฟุตบอลเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับว่าผู้เล่นเมื่อมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อเอ่อสร้างศักยภาพตัวเองจนกระทั่งค่าตัวมีค่าตัวที่มันช่วยสโมสรได้นะครับอยู่ในจุดที่ค่าตัวแพงก็ต้องพร้อมที่จะจะปล่อยออกไปนะครับแม้ว่าใจอ่ะแน่นอนแหละว่าเขาต้องการนักเตะเหล่านี้เพราะว่านี่คือดีกรีทีมชาตินะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเขาจะเอาระบบเนี่ยนะครับระบบสไตล์การเล่นแบบ pressing เนี่ยมาใช้อย่างเต็มตัวโดยการดันนะครับนักเตะดาวรุ่งนักเตะเยาวชนของสโมสรขึ้นมาถือว่าเป็นการเปลี่ยน generation ของสมุทรปราการภายใต้การคุมทีมของอิชิครับ อิชิบอกว่าสิ่งที่เขาต้องการทำมากที่สุดเนี่ยนะครับก็คือ เรื่องของการสร้างระบบนะครับการนำ ผมว่าอิชิคล้ายๆกับอากิระนิชิโนะนั่นก็คือมันเป็นช่วงบั้นปลายของเขาเขาประสบความสำเร็จมาเยอะมากแล้วในการทำทีมที่ญี่ปุ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องการมาเผยแพร่และต้องการมาให้ความรู้ต้องการมาใช้ศาสตร์ใหม่ๆกับวงการฟุตบอลไทยมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจึงไม่ยึดติดกับตัวผู้เล่นเลยครับอิชิไม่ได้มองที่ถ้วยรางวัลนะครับเขาต้องการวิธีการเล่นแล้วก็แนวคิดแบบใหม่ทัศนคติใหม่ๆของผู้เล่นไทยครับเพราะฉะนั้นการสูญเสียผู้เล่นไปสองคนเนี่ยนะครับผู้บริหารสมุทรปราการถามอิชิก่อนละว่าโอเคไหมนะครับ อิชิบอกโอเคเลยไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะ สร้างผู้เล่นใหม่แล้วก็ใส่ระบบแบบญี่ปุ่นเข้าไปอย่างสุดกำลังให้มันมากกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับนี่คือ นี่คือ ดีลนี้ที่มันเกิดขึ้นมันมีจุดเริ่มต้นแบบนี้ครับอ่ะทีนี้ เมื่อปล่อยผู้เล่นออกไปแบบนี้นะครับแน่นอนว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องงบประมาณนะครับมันเป็นเรื่องเรื่องสำคัญมากๆนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่า คุณเจี๊ยบศิริมาพานิชชีวะเนี่ย มีฐานะร่ำรวยอยู่แล้วนะครับแน่นอนตระกูลพานิชชีวะเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของดอนเมืองโทเวนะฮะเจ้าของ เอ่อสนามกอล์ฟนะครับคือธุรกิจเยอะมากในในครอบครัวเนี่ยนะครับแล้วก็รวยไม่ได้แพ้ไปกว่า บรรดาเจ้าของ แบงคอกยูไนเต็ดเจ้าของการท่าเรือหรืออะไรทำนองนี้แหละครับนะฮะแต่ทีนี้เท่าที่ผมสัมผัสและเคยพูดคุยเคยสัมภาษณ์คุณเจี๊ยบนะครับวิธีการทำทีมของคุณเจี๊ยบจะแตกต่างพอสมควรนะครับคุณเจี๊ยบเป็นแม่บ้านเลยนะฮะเป็นแม่บ้านของทีมนั่นก็คือดูบัญชีด้วยตัวเองนะครับควบคุมหลังบ้านด้วยตัวเองแต่ไม่ยุ่งเกี่ยวเรื่องการทำทีมเลยนะครับ คุณเจี๊ยบเริ่มต้นจากการที่เอาอิชิซังเขาเรียกอิชิซังนะครับมาทำทีมสมุทรปราการด้วยการที่ถามนักฟุตบอลก่อนว่านักฟุตบอลต้องการ เอ่อเงินเดือนที่มากขึ้นหรือต้องการเก่งขึ้นนะครับนักฟุตบอลบอกว่าต้องการเก่งขึ้นเขาบอกจะเก่งขึ้นได้ยังไงนักฟุตบอลบอกว่าต้องการโค้ชดีๆอ่ะคุณเจี๊ยบก็เลยไป ขอนะครับขอร้องอิชิบินไปญี่ปุ่นถึงสองครั้งเพื่อเจรจาขอร้องเอาอิชิมาคุมทีมสมุทรปราการนะครับ นั่นคือแนวคิดของของคุณเจี๊ยบแล้วหลังจากที่อิชิเข้ามาคุมทีมปั๊บเนี่ยคุณเจี๊ยบเนี่ยไม่เคยยุ่งไม่เคยรู้แม้กระทั่งว่าใครจะลงสิบเอ็ดคนแรกเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าหลายๆทีมหรือเกือบจะทุกทีมในเมืองไทยนะครับที่จะต้องส่งรายชื่อสิบเอ็ดคนแรกให้ประธานสโมสรพิจารณาก่อน นี่คือเรื่องจริงที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับ แต่สำหรับคุณสิริมาเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ดูเลยนะครับไม่รู้เลยเอาใครลงก็ไม่รู้อะนะฮะแต่ถ้าหลังบ้านติดขัดเรื่องอะไรขอให้บอกนะครับคุณเจี๊ยบเป็นคนที่ วันที่ผมไปทีมฝึกซ้อมนะครับคุณเจี๊ยบเตรียมถุงพลาสติกนะครับทั้งหมดสามสิบถุงเอาใส่เอาใส่กล้วยนะครับกับยาคูเพื่อให้นักเตะเอากลับไปเเวลาขับรถกลับบ้านนี่คือหน้าที่ของของคุณเจี๊ยบดูแลเรื่องสนามพร้อมหรือไม่ดูแลเรื่องเงินเดือนเพราะฉะนั้นคุณเจี๊ยบจะรู้ในเรื่องของตัวเลขเป็นอย่างดีนะครับ ตัวเลขที่ สมุทรปราการกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้มันเป็นตัวเลขที่ มันไม่ก่อให้เกิดผลกำไรอย่างแน่นอน คุณเจี๊ยบเล่าให้ผมฟังว่า วันที่ตัดสินใจจะมาทำทีมฟุตบอลนะครับ ระบบ ครอบครัวของคุณเจี๊ยบเนี่ยเป็นระบบกงสี คุณเจี๊ยบหอบเงินมาก้อนหนึ่งท่านไม่ได้บอกผมนะครับว่าว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่ท่านหวังว่าเงินก้อนนี้ จะทำฟุตบอลได้สัก ยี่สิบปี ยี่สิบปีผมก็คือมันไม่ละลาบละล้วงถามหรอกว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับ ยี่สิบปีถ้าสมมุติว่า ต้องควักเงินก้อนตรงนี้นะครับ มาทำ ปีหนึ่งอ่ะโอเคสัก ควักเนื้อนะเอาควักเนื้อนะหาสปอนเซอร์ได้ด้วยควักเนื้ออย่างเดียว ห้าสิบล้านเนี่ยนะต่อปีนะครับ ยี่สิบ ปีเนี่ยประมาณพันล้านนะครับคุณเจี๊ยบบอกว่าทำมา สี่ห้า ปี ปรากฏว่าเงินมันเหลือน้อย ไอ้เงินก้อนที่เอาออกมาเอ่อส่วนตัวนะครับมันเหลือน้อยกว่าที่คิดเยอะมาก และกลัวว่าจะทำฟุตบอลได้ไม่ถึงยี่สิบปีครับ นี่คือเรื่องจริงจากปากสโมสรประธานสโมสรสมุทรปราการนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นคนดูงบการเงินเองเนี่ยก็เลยอยากจะให้ทีมฟุตบอลทีมเนี่ยมันอยู่คู่กับคนสมุทรปราการไปจนกระทั่งถึงยี่สิบปี ตาม ความฝันที่วางเอาไว้ เอาล่ะนะครับเมื่อจะต้องเดินทางไปถึงยี่สิบปีด้วยเงินก้อนก้อนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ถ้าธุรกิจฟุตบอลมันเกิดผลกำไรทุกๆปีนะครับอันนั้นไม่ใช่ปัญหาอะไรเลยเงินก้อนนั้นก็วางเป็นทุนรองรังเอาไว้แบบนั้นแต่ทีนี้มันไม่ทำกำไรนี่ครับใครๆก็รู้ว่าทำฟุตบอลเนี่ย มันมันได้กำไรเป็นเม็ดเงินที่แทบจะไม่ได้เลยนะครับส่วนใหญ่จะติดลบด้วยซ้ำนะครับ เมื่อเอ่อคุณเจี๊ยบล่อยหลอไปเยอะจากการที่ไปเทคโอเวอร์ทีมมาจากพัทยานะครับเอ่อมาทำสนามฝึกซ้อมมาทำเอ่อหลายอย่างปรับปรุงสนามแข่งขันใหม่ มันหมดไปเยอะมาก ก็เลยต้องมาดูแบบปีต่อปีแบบนี้ทีนี้เมื่อปีนี้เนี่ยมันเดินทางมาถึงจุดที่ว่าพอดูบัญชีหลังบ้านแล้วมันไม่สามารถที่จะทำกำไรได้แน่ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งค่าลิขสิทธิ์ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะเดิมเนี่ยสมาคมเขายืนยันว่าจะได้ยี่สิบล้านอ่ะยี่สิบล้านเมื่อเป็นยี่สิบล้านเนี่ยมันก็ไม่พอนะครับเพราะว่ารายได้อื่นตัดทิ้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้จากบัตรเข้าชมนะครับรายได้จาก ค่าขายของที่ระลึกมันแทบขายไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่มีคนดูนะฮะเพราะฉะนั้นปีนี้ขาดทุนแน่ๆนะครับคุณเจี๊ยบจึงได้ อมองถึงตัวเลขเหล่านี้และมันเป็นที่มาที่ว่า ทำไมถึงต้องยอมนะครับปล่อยผู้เล่นสำคัญสำคัญออกไปซึ่งผมก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้นะครับหลายๆทีมที่เป็น ทำธุรกิจฟุตบอลอย่างเต็มตัวไม่ว่าจะเป็นคุณฮั่นมิติติยภัยรัตน์คุณฟลุกธนวัฒน์นิติกาญจนา เหล่านี้นี่คือคนที่ทำฟุตบอลเป็นฟุตบอลอาชีพจริงๆนั่นก็คือซื้อถูกขายแพงนะครับ แต่ถ้าซื้อแพงขายถูกอันนี้อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นของเล่นของคนมีตังค์ละนะครับซึ่งก็จะเห็นว่ามีบางทีมที่เขามีตังค์ที่จะทำได้แบบนั้นแต่ทีมในกลุ่มของอ่ะเชียงรายก็ดีราชบุรีก็ดีสมุทรปราการก็ดีไปดูราชบุรีซื้อดิครับนะฮะซื้อตัวมาเนี่ยแทบจะไม่รู้จักเลยแต่พอขายขายใครไปอะฟิลิปโรเลอร์กดเข้าไปสามสิบแล้วมั้งนะฮะ เอ่อเควินดีโลมลัมนะครับเอ่อเฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสคือขายไปเนี่ยเน้นๆทั้งนั้นเลยนะครับเชียงรายก็เช่นเดียวกันปั้นปั้นนักเตะมาถึงเวลาอ้าวขาย ไปธนบูรณ์ไปเอ่อห้าสิบอ่าซื้อมาห้าสิบก็ขายห้าสิบขายที่ติพันธ์ไปสามสิบอะไรเงี้ยนะครับ นี่คือนี่คือคนที่ทำฟุตบอลที่มันจำเป็นที่จะไม่สามารถที่จะทำตามกระแสหรือทำตามความต้องการที่จะเป็นเจ้าของถ้วยรางวัลได้อย่างเดียวมันต้องทำให้ทีมเดินต่อไปได้อย่างยั่งอย่างยั่งยืนนะครับซึ่งคุณเจี๊ยบ หรือว่าซิริมา พานิชชีวะประธานสโมสรสมุทรปราการก็ตอบโจทย์ข้อนี้แหละครับในการที่ปล่อยผู้เล่นอย่างจักรพันธ์ไพสุวรรณแล้วก็พีระดลฉ่ำรัศมีซึ่งแน่นอนนะครับว่าการปล่อยสองคนนี้ไปอาจจะไม่ใช่สองคนสุดท้ายนะครับ มันยังจะมีผู้เล่นที่เป็นที่ต้องการของทีมอื่นๆอีกอย่างธีรพลเยาะเย้ยนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในระหว่างพูดคุยนะครับและก็ยังไม่ได้ปิดดีลเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนะครับเงินก้อนตรงนี้แหละที่ปล่อยสองคนนี้ไปก็เพื่อจะนำมา support ทีมเอาละอย่างน้อยๆเนี่ยปีหนึ่งใช้ประมาณสักสองร้อยไทยลีกเลยนะครับอ่ะสองคนนี้ได้มาสัก ห้าสิบอะไรประมาณนี้นะฮะรวมๆกัน ก็ทุนไปเยอะนะที่เหลือก็หาสปอนเซอร์เข้ามานะครับเอ่อมีค่าลิขสิทธิ์เข้ามามันก็พอจะไปกันได้ครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยสมุทรปราการหรือคุณเจี๊ยบเนี่ยทำได้ไม่ถึงสิบปีนะฮะ <laughs> จากที่วางเอาไว้ว่าอยากจะทำทีมทีมนี้เป็นของคนสมุทรปราการยี่สิบปีเพราะว่าโหมันโดนหนักๆเท่านั้นครับต่อให้เงินถุงเงินถังยังไงก็ตามนะครับเพราะว่าด้วยด้วยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยนะครับรายได้จากฟุตบอลเนี่ยมันมันมันน้อยมากๆจริงๆนะฮะ ถึงขั้นขาดทุนด้วยซ้ำนะครับแต่ คุณเจี๊ยบก็เลยเลยเลือกวิธีการแบบนี้แล้วก็มอบหน้าที่หลักให้กับ อิชินะครับที่จะเป็นคน แก้ไขในในเรื่องนี้ต่อไปแล้วก็ เดินตามแนวนโยบายที่วางเอาไว้นะครับ